สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ เราอยู่ตลาดสุรินทร์นะคะ ตลาดสดสุรินทร์ช่วงเย็นวันที่ 24 ธันวาคม 2567 นะคะ ก็เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ ช่วงเย็นนะคะทุกคน พรุ่งนี้วันที่25 วันคริสต์มาสนะคะ ทุกคนเนาะ ก็จะเป็น โชว์สวัสดีวัน เทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ ทุกคนเนาะ สวัสดี 15 ท่านด้วยนะคะ ถ้าหันหน้าไปฝั่งนี้ดำ เดี๋ยวเราจะให้ดูฝั่งนี้นะทุกคนนะ ดูฝั่งนี้ โอเค ให้ดูฝั่งนี้แล้วกัน นี่ ฝั่งนี้สวย โอเค เก็บมุมให้ชมนะคะ บรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะ ในรอบเย็นนะคะทุกคนเนาะ ก็ผ่านไปผ่านมามาซื้อผักนะคะ มาซื้อผักได้นะทุกคน มุมนี้สวย สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ อยู่ตลาดสดสุรินทร์นะคะ ในรอบเย็นวันที่ 24 นะคะ ธันวาคม 2567 ตลาดสดสุรินทร์นะคะ มาซื้อผักซื้ออะไรกันนะคะ ทุกคนเนาะ โอเคนะคะ สวัสดี 21 ท่านด้วยกับ4เลิฟนะคะ เพื่อนๆเข้ามาทักทายกันได้นะคะทุกคน เข้ามาทักทายกันได้ กดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้นะคะทุกคนเนาะ เราอยู่ตลาดสุรินทร์อยู่นะคะ ขอบคุณ 20 ท่านกับ4เลิฟด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ บรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ ขณะนี้ 17:36 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปงานงิ้วกัน เอาสัก50 นาทีนะคะ เดี๋ยวลงนะทุกคนเนาะ ให้ดูบรรยากาศในตลาดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวค่อยไปบรรยากาศงานงิ้วนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน นะคะ งานงิ้วสุรินทร์วันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวไปเดินนะคะ เพราะว่าเดินมาทุกวันแล้วเนาะเดี๋ยวเข้าไปเก็บงานวันสุดท้ายกันนะคะ เดี๋ยวจบงานงิ้ว ค่อยไป เก็บบรรยากาศที่อื่นนะคะทุกคนเนาะ ไปดู เดี๋ยวค่อยดูว่าจะพาไปไหนนะ ต้องดูรอบรรยากาศก่อนนะคะ เดี๋ยวพาเดิน